สวัสดีครับพบกับผมเป๊ปซี่ เกริกเกียรติ แก้ววิมลนะครับวันนี้ครับมาพูดคุยถึงฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับลีกของประเทศสเปนนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ขับเคี่ยวดุเดือดมากๆเลยครับหัวตารางนี้ไม่ยอมกันเลยนะครับเรอัลมาดริดแอตมาดริดเรอัลโซเซดัดแล้วก็เซบีย่านะครับซึ่งคู่ที่จะพูดถึงวันนี้ครับก็คือคู่ของเซบีย่าพบกับเบียเรอัลนะครับเซบีย่าอยู่ที่สี่เพิ่งจะแพ้เรอัลมาดริดในเกมลีกมานะครับ หนึ่งสอง ครับสนุกมากขณะที่เบียเรอัลเองพวกเขาก็เพิ่งจะพลาดท่ามาเหมือนกันนะครับในเกมลีกเนี่ยแพ้บาร์เซโลนาไป หนึ่งสาม นะครับก็ พูดถึงตารางคะแนนเซบีย่าดีมากครับตอนนี้อยู่ที่สี่กำลังเบียดอันดับสองอันดับสามสนุกเลยนะครับขณะที่เบียเรอัลเนี่ยพวกเขากำลังทำอันดับครับเพื่อที่จะไปลุ้นเลขตัวเดียวให้ได้นะครับพูดถึงความพร้อมกันหน่อยนะครับก็ ความพร้อมของเซบีย่าเองนะครับก็นักเตะที่อาจจะต้องเช็คความฟิตกันหน่อยนะครับก็จะมีทั้งเอริกลาเมล่านะครับรวมถึงเกสเซอร์เอเนทรีนะครับนี่พูดถึงการบาดเจ็บเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นจุดที่น่าจับตามองหน่อยครับแต่ก็จะมีราฟาเมียครับแล้วก็ลูคัสโอคัมโปสเป็นตัวชูโรงในเกมรุกเหมือนเดิมขณะที่เบียเรอัลนะครับก็จะมีทางมาดูติเกโรสครับอัลเบโตโมเรโน แล้วก็ฟองซิสกองโกแลงนะครับเป็นตัวหลักครับก็เกมบุกทั้งคู่นะครับถือว่าเป็น บอลที่ต่างทีมต่างเปิดเกมบุกเสียประตูกันเยอะครับแต่ว่าก็จะมีประตูได้ให้เห็นตลอดนะครับซึ่งความน่าสนใจในเกมนี้ครับก็คือสถิติทั้งสองทีมเนี่ยที่เจอกันมา ยี่สิบสอง ครั้งเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเนี่ย ยี่สิบสอง เท่ากันเลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเป็นสถิติที่ไม่ง่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับสูสีกันมากแล้วก็ทั้งสองทีมเนี่ย จบเกมนี้แล้วก็จะต้องไปลุ้นนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งแน่นอนว่าแมตช์นี้ดูเหมือนจะอาจจะพักตัวหลักได้แต่ผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่ยังไงก็ต้องเปิดแลกเพื่อลีกไปก่อนครับและที่สำคัญเองเนี่ยถ้าทีมไหนชนะมีสิทธิ์ที่จะเรียกความมั่นใจก่อนเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองนะครับก็ถ้าจะให้จับตามองในเกมนี้ครับผมมองเกมรุกของเซบีย่านะครับพวกเขาค่อนข้างที่จะไหลลื่นกว่าแล้วก็ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยขณะที่เบียร์เรอัลเองพวกเขาถ้ามารับแล้วเสียประตูเร็วอันนี้มีโอกาสที่จะมีแต้มออกไปค่อนข้างน้อยครับผมมองว่าเกมนี้มองไปที่เจ้าบ้านเซบีย่าแล้วก็ให้ลุ้นครับเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกและยิงประตูกันเยอะนะครับก็ติดตามกันได้นะครับคู่นี้ครับแข่งขันในวันเสาร์นะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง True Vision ครับตอนนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ